สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์เกษมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองศูนย์ ก็มีเลขสองนะครับเข้าหลักร้อย หวยออกสองสี่หก งวดก่อนหน้านั้นแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับ มีสามกับสอง งวดที่ออก สามเก้าสองศูนย์หกทุกท่านเข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์แปดทุกท่านเก้าศูนย์แปด เด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวนะครับวันที่อยู่ด้านบนสุด วันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนอีกสูตรของอาจารย์นะครับสูตรนี้เลขเด่นแบบสามตัวเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้าสี่หนึ่ง ก็มีเลขสี่เข้าหลักสิบนะครับ สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดหกสามทุกท่านเจ็ดหกสาม ตามนี้นะครับแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวอีกสูตรของอาจารย์ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์เกษมนะครับใบนี้สูตรคำนวณหลักร้อย งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขสอง งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสามนะครับงวดที่ออกสามเก้าสอง ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขสาม งวดที่ออกสามห้าสองสองศูนย์ สามงวดหลังสุดมีเข้าทั้งหมดเลยถูกทัน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้หกแปดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หกแปดหนึ่ง สองสามสี่ห้า สูตรหลักร้อยนะครับของอาจารย์เกษม ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้สี่เก้าศูนย์ สองสามหกเจ็ดนะครับสี่เก้าศูนย์ สองสามหกเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยบนนะครับของแอดบายที่บนพี งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์ มาสองตัวทุกท่าน มีสี่กับหกนะครับ เข้าหลักสิบกับเข้าหลักหน่วย หวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่นะครับสูตรเด่นร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ คำนวณได้สองสามสี่หกเจ็ดเก้าทุกท่านสองสามสี่หกเจ็ดเก้า ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบายที่บัญพีนะครับใบนี้เด่นสอนอล่าง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งก็เข้าหลักหน่วย หวยออกเก้าหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขหกที่เข้านะครับงวดที่ออกศูนย์หก เลขหกก็เข้าหลักหน่วยเหมือนกันนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้สองสาม สี่เจ็ดเก้าทุกท่านสองสามสี่เจ็ดเก้า แนวทางเด่นสอนอล่างนะครับเลขเด่นแบบห้าตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขล่างกอดให้แน่นนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามหก ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกเก้าหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน งวดนี้สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวนะครับก็คือสองสี่เก้าทุกท่าน สองสี่เก้า เลขล่างกอดให้แน่นนะครับแนวทางของแอดบายที่เป็นพีหรือว่า เณรน้อย มาต่อกันที่แนวทางล่างมาครบของอาจารย์นะครับสูตรที่คำนวณได้ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ตัวดับของอาจารย์คำนวณได้สามกับหก ลงแนวทางแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับแต้มล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับแนวทางของอาจารย์ก็มีแต้มศูนย์อยู่นะครับ เก้ากับหนึ่งได้ศูนย์งวดก่อนหน้านั้นก็มีแต้มหกนะครับงวดที่ออกศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต้มล่างของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด แนวทางของแอดบายที่เป็นพีนะครับหรือว่าแอดเณรน้อย มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดชวโรจน์รูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเก้า มีเลขเก้านะครับเข้าหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นมีเลขศูนย์เข้าหลักสิบนะครับงวดที่ออกศูนย์หก งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้สามกับสี่ทุกท่านสามกับสี่ แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสองตัวของอัชวโรจน์ ยังอยู่กันที่แนวทางของอัชวโรจน์นะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง วี ห้า เลขเด่นแบบห้าตัวงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับมีเลขเก้าทุกท่าน งวดก่อนหน้าก็มีเลขหกนะครับงวดที่ออกศูนย์หก งวดที่ออกสองศูนย์นี่มาสองตัวเลยนะครับ ทางเลขสามงวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมดนะครับสำหรับ สูตรเด่นล่าง วี ห้า งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทาง สูตรล่างของอาจารย์นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามที่เห็นทุกท่าน เพิ่มเติมก็จะเป็นชุดที่อาจารย์ตีกรอบ มาให้เพิ่มเติมนะครับ สามแถวด้วยกันนะครับสามแถวด้วยกัน อีกหนึ่งสูตรคำนวณของอัชวโรจน์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานานะครับงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วทุกท่าน มีหนึ่งเก้านะครับเข้าตัวกลับหวยออกเก้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ชุดเต็มอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน สูตรคำนวณดับล่างของอาจารย์ได้เลขศูนย์ใครไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะชุดเต็มของอาจารย์ไปทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดวิ แอดวิงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ เด่นบนของอาจารย์มีเลขสี่ แล้วก็คู่บนมีสี่หกนะครับ สี่หกก็เข้า สองตัวด้านบนตรงๆ ส่วนแนวทางเด่นล่างของอาจารย์เข้าตัวรองนะครับมีเลขหนึ่ง คู่ล่างนี้หลุดนะครับ ดับบนก็ผ่านทุกท่านอาจารย์ให้ดับห้าหวยออกสองสี่หก สองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตามนี้นะครับชุดเต็มของอาจารย์ เด่นบน ของอาจารย์ตัวเด่นก็คือเลขสี่ตัวรองหนึ่งกับแปดครับ คู่บนมีสี่หนึ่ง สี่แปด หนึ่งแปด แปดสอง เด่นล่างได้สองรองห้ากับเจ็ด คู่ล่างมีสองเจ็ด สองห้า เจ็ดห้า สี่เจ็ด ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เก้า ตามนี้ครับแนวทางของแอดวิ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทะเลใจนะครับใบนี้สูตรคำนวณหลักร้อย เลขเด่นแบบสามตัวงวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับใบฝั่งทางซ้าย แอดทะเลใจคำนวณได้สามสองหนึ่ง ก็มีเลขสองนะครับเข้าหลักร้อยหวยออกสองสี่หก งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ แอดทะเลใจคำนวณได้หนึ่งสองสี่ทุกท่านงวดใหม่หนึ่งสองสี่ เด่นหลักร้อยเลขเด่นแบบสามตัวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มของแอดทะเลใจงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ มีเก้าหนึ่งตรงๆ แล้วก็ตัวเด่น ของแอดทะเลใจได้เก้ากับศูนย์นะครับมีเลขเก้าที่เข้า สามตัวนี้ ผิดไปแต้มเดียวนะครับตรงนี้ แอดทะเลใจคำนวณได้สามหกสองนะครับหวยออกสองสี่หก งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับเข้าชุดสามตัวด้วยทุกท่าน มีสามมีสองมีเก้านะครับงวดที่ออกสามเก้าสอง สองตัวก็มีสองเก้านะครับมาเป็นตัวกลับ สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดกับสี่นะครับทุกท่านเจ็ดกับสี่ สองตัวให้มาเป็นแนวทางหกชุด มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็สี่หนึ่ง สามตัวให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่แล้วก็สองเจ็ดหนึ่ง แนวทางขนมไทยของแอดทะเลใจ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ